คะแนนแรกเป็นของเราครับ ครับ ฟรีบอลข้ามมาให้กับทางคิวบาก่อนขึ้นมาตีบอลเร็ว ยังเหนียวครับ เอากับสราเซตมาแล้วก็ออกมาครับโอ้โหนี่ยันสวยมากนะครับลูกนี้ สองคะแนนต่อศูนย์ครับ ตีมาครับ เซตขึ้นมาแล้วก็ ยันมามุสราสวยครับ ลุ้นกันหลายจังหวะหน่อย สุดท้ายเป็นแต้มของเราครับจังหวะนี้ ยังเหนียวฟรีบอลข้ามไปก่อน เอาครับเขาเซตขึ้นมาแล้วก็ตีไม่เหลือครับ เสิร์ฟของบราซิลมานี่ มีโอกาสได้สองคะแนนติดนะครับคิวบา เซตขึ้นมาตี เลิกข้ามมาก่อนครับ เซตมาแล้วก็ใส่ไม่ยั้งเลยครับออนุมา เอาครับความเหนียวของเรา ขึ้นตีโอ้โห บล็อกดีครับแต่ว่าเรายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับเป็นคะแนนจนได้นะครับปีรุษ วันนี้นี่ก็เล่นดีครับแต่ว่าคนที่ทำคะแนนได้คือทัดดาวนึกแจ้ง โอ้โหเสิร์ฟแรงแต่ว่าติดครับอรุมา เสิร์ฟมาครับ นะครับมีโอกาสขึ้นตีที่หัวเสาโอ้โหยังฟรีบอลได้หรือเปล่าครับได้ครับ ยังไม่เสียแต้มนะครับแต่ว่าโอกาสของคิวบาที่จะขึ้นตีเน้นๆครับอ้าวไหวพริบดีครับเรามาได้ไว เยรุตแล้วก็เป็นออนุมาครับ หกต่อสาม ขึ้นมาตีมานิดมาเจอบล็อกอีกครับ เสิร์ฟออกครับ เริ่มจะเสียแต้มไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ แรกดีครับขึ้นมา จังหวะนี้นี่แหมโดนจับฟาวไปครับ ขึ้นตี โอ้ย ต้องได้แล้วครับ
Первый заключительный тайм-аут четвертой партии. The first technical timeout.
มีไซส์มี เป็นนิดหนึ่งนะครับ
Pero mira, tú saltas como es, el bloqueo del descuido.
ตีของอเมริกาโดยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
Si me la para la mano, la toco. Si no, tú tienes que saltar a buscar la bola porque tienes posibilidad de bloquear igual que todo el mundo. La está a dos veinticuatro. ¿Tú tocas cuánto el bloqueo? Ah, ¿no te acuerdas? Hay que mantener el saque, hay que mantenerlo. Vamos.
End of the first technical timeout.
อเมริกาเสิร์ฟครับ มาครับตีโอ้ได้แต้มครับคิวบา เสิร์ฟเสียครับ ครับ เสิร์ฟใช้ได้ครับล้นมาครับเรียบร้อย บอลเสาของเขาครับเจอเราบล็อกเอาไว้ก่อนแล้วก็ มีพลาดเองครับทางคิวบา
ไปสิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้สี่แต้มเลย ดูของเราเนี่ยก็เน้นขึ้นครับในเซตนี้ ตั้งมาครับ ขึ้นตีติดบล็อก สามอีกทีหนึ่งเอาครับยังเอื้อมมือไปแปะไว้ได้ ออนุมาหยอดดูยังได้อยู่ล้นครับออนุมาหยอดอีกทีหนึ่งโอ้โหคิวบา เดี๋ยวเหมือนกันขึ้นมาตีลูกนี้โอ้โห ตีเด็ดขาดครับ
มาริกาเนี่ยดักไว้นะครับแต่ว่าดักไม่อยู่
ไหลหลังมาหยอดโอ้โหผมจะเล่นบอลเร็วอะโดน บล็อกได้ครับตรงนี้ คิวบา ทำแต้มไล่มาครับ
นำก็จริงแต่ว่าหวาดเสียวครับเซตนี้ เซตนี้นี่พลาดหมายความว่าเสียแต้มทันทีนะครับ
โอ้โหตั้งไม่ดีครับคิวบาเอาได้บุกบ้างไทยบอลเร็วอีกครั้งหนึ่งเพิ่มจิต ยังได้ครับคิวบาขึ้นตีลูกนี้บอลโค้งปีนุชยังรับได้ เซตขึ้นมาแล้วโอ้ under free ball ข้ามไปครับ ตั้งมาแล้วหยอดเบาๆอืมยังได้ครับไทย ขอมาเลยครับโอ้โหวิลวันมาจากเส้นสามเมตร โอ้
นี่ครับ วิลาวัน ทำคะแนนกันได้หลายคนนะครับทีมไทยชุดนี้ มาริกาก็ทำได้ดีนะครับเริ่มจิตก็ทำได้ดี
อ่าครับสิบสองต่อเก้าไทยนำอยู่อ้าวเล่นบอลเร็วคิวบาก็ได้เหมือนกันครับ เป็นสิบต่อสิบสอง อ่าครับเซตขึ้นมาแล้วตีลูกนี้แหมตีประคองนะครับออนุมา อ้าวแต่ว่าตรงนี้คิวบาไปโดนเน็ตเองครับอ่าปราซิออส สิบสามต่อสิบ
จังหวะที่ตีแล้ว follow through นะครับไปโดนเน็ต นุสราเสิร์ฟครับพวกมือเซตนี่เสิร์ฟชัวร์ครับ อ่าแต่ว่าตีฝังเลยนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ
ดูจังหวะขึ้นของเขานะครับ ขึ้นมานี่บล็อกเราตามไม่ทัน บาลาเซโอเสิร์ฟ
โอ้เสิร์ฟออกครับคิวบา อ่าเขาก็มีพลาดลูกเสิร์ฟบ่อยครั้งครับสิบสี่ต่อสิบเอ็ด อือหือ
ก็จะต้องมีเสิร์ฟเสียแบบนี้ครับ
คิวบาไล่มาสิบสอง สิบสี่ครับ ไปตีลูกนี้เอาได้ทัชครับ อ่าสิบห้าต่อสิบสองครับ ทัดดาวครับเสิร์ฟ ตั้งมาขึ้นตีเร็วติดบล็อกจะซ้ำอีกทีหนึ่งอ้าว over net ครับ <laughs> โอ้โหคิวบา ด้วยความที่ประสบการณ์น้อยครับแล้วใจร้อนครับ ตัวสูงเลยครับพยายามที่จะฉวยโอกาสดูครับ เนี่ย
ล้นมาแบบนี้นี่ไม่เหลือครับ โดนจับฟาวไป
ระดับ B หรือ B บวกนะ เราเล่นได้นะเล่น X เล่นลายเฉียวได้คิดผสมนะคิดผสม
Технический тайм-аут завершен. End of the technical timeout.
อ่าครับไหลหลังมาแล้วโอ้โหตีฝังไปครับ คิวบามาแล้วสิบสามต่อสิบหก
ช่องว่างระยะประมาณนี้ก็เหมือนที่เราตามเขาเมื่อเซตที่แล้วนะครับ
ตั้งไหลมาแล้วตีลูกนี้ตีออกครับอืม คิวบาได้ติดแต้มติดกันแล้วครับสิบสี่ต่อสิบหก ขอเวลานอกครับโค้ชออสไม่ไม่รอแล้วครับ
เรามาปรับกันครับใน
เล่นมาสามเซตเสิร์ฟลายตรง
เวลานอกทางเทคนิคแบบนี้ครับ
แป้น แป้นเข้ามาช่วยกิฟเขาจะเสิร์ฟลายตรงแล้วเข้าใจไหมแป้นเข้ามาช่วยกิฟแล้วหน้านี้นองนองวิ่งไหลได้นะนองไหลกิฟทับเอ็กได้นะไหลสั้นไหลยาวได้กูอยู่ไหน
เอาใหม่เอาใหม่มั่นใจมั่นใจ
โอเคนะทำไมนะ
ได้ได้ได้
อธิบายว่าใครจะต้องช่วยใครให้ใครทำอะไรครับ ย้ำหน้าที่กันอีกครั้ง พูดกันนิดเดียวก็เข้าใจครับเนื่องจากว่าตอนซ้อมนี่คุยกันมาเยอะแล้ว
อ่าครับเสิร์ฟมาครับอ่าด้านวากัสหลอกตีลงไปครับโอ้โห อ่า เอาซะหน่อยครับนานๆที
สิบเจ็ดสิบสี่ครับ
เอาเสิร์ฟมา ตอนแรกรับไม่ดีเท่าไหร่ครับคิวบาแต่ตีแก้ไว้ได้ครับไทยต้องใจเย็นมาริกาตั้งมาแล้วขึ้นหยอดลูกนี้ครับโอ้คิวบายังรับได้อยู่ ตีเลยนะหัวเสาตีออกไปเองอีกนะครับเขาพลาดแล้วสิบแปด สิบสี่
สี่คะแนนครับ เขาขอเวลานอก
Tranquilidad, no se lo puede ir lo contrario. Vamos a recibir, vamos a jugar por el medio, vamos por todas las posibilidades que tú, tú sigues mirando por el bloqueo contrario, no es la, la acción. No puede verle tanto. Cada vez que tú le das arriba, eso es lo que no puede tocar la bola. ¿Entendido? Tranquilidad, pero vamos, vamos, mira, el contrario se nos está yendo, cuatro puntos ya. Lo tuvimos a dos, se nos fueron a cuatro ya.
มาริกาจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา เซตไหลมาครับแล้วก็ตีลูกนี้แม่พลิกเน็ตออกครับ สิบเก้าต่อสิบสี่
ครับโอกาสที่จะปิดแมตช์ของเราใกล้จะมาแล้วครับ บอลแรกไม่ดีครับ
อ่าขอนอกบ้าง ยี่สิบสิบสี่ ครับหกแต้ม
La bola ahí, si un saque que están poniendo al terreno, te está sacando a ti. Coño, vamos a salir de esto. Por favor, vamos, vamos, vamos.
พลาดที่แล้วเซต เดียว
Estés hablando, con deseo.
พลาดเซตที่แล้วแค่เซตเดียวนี่ถือว่าไม่เสียหายนะครับ ถ้าชนะเซตนี้ก็ได้สามแต้ม
อ่าครับเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟมาลูกนี้ครับแม่แล้วก็รับพลาดเองครับ คิวบาพอโดนนำห่างนี่ก็มีหลุดไปตลอดเลย
Замена сборной Кубы вместо четвертого номера Диана Паласио на площадку вышел девятый номер Лаиси Луис.
เสิร์ฟมาอเมริกา เซตขึ้นมาแล้วตีลูกนี้ฝังลงไปโอ้โห อ่า ก็เยี่ยมครับเกล
Замена сборной Кубы на площадку вышла Диана Паласио, номер четвертый.
อีกสี่คะแนนครับ สามคะแนนในวอลเลย์บอลกลางปีครั้งหนึ่ง
เสิร์ฟมา เซตบอลเร็วแล้วก็แหมยังได้ครับคิวบา หยอดยังรับได้นุสราตั้งไหลมาให้ปื้มจิตมาปาดลงไปครับ ยี่สิบสองต่อสิบห้า เซตขึ้นมาครับแล้วขึ้นตีลูกนี้โอ้โหตีบอลแรกไม่ทันแล้วครับ <laughs> วิลาวันพยายามไล่นะครับ
ลูกนี้เร็วไม่พอครับไกลเหลือเกิน
คิวบาเสิร์ฟมา นุสลาโยนมาออนมาตีครับยังได้อยู่ เคาะข้ามครับไทยยังขุดขึ้นมาได้ คิวบามีโอกาสแล้วตีลูกนี้โอ้โหบอลคมนี้ครับแต่ว่าไทยยังงัดไม่ได้แล้วโอ้โหพยายามสุดๆแล้วครับ
โอ้
ต้องปรบมือให้แต้มนี้ครับถึงแม้ว่าจะเสียไปแต่พยายามเหลือเกินครับ
สุดๆแล้วครับ
เซตมาแล้วครับโอ้โหดู แต้มมาสักครู่นี้เอาครับหันกลับมาก็เป็นออลมาครับอัดซะเลย ยี่สิบสามครับ ขอแต้มต่อไปก่อนครับตอนนี้ เพื่อที่จะไปขึ้นแท่นไว้ก่อน
เขากดดันทันทีนะครับถ้าเสียแต้มต่อไป
เปิดมา เล่นบอลเอาป่าตรงนี้ไปติดเน็ต โอ้อย่างนี้มีโอกาสสูงครับที่เราจะได้เกมนี้ครับ match point ครับเจ็ด match point เลย
เล่นดีครับทีมไทยภาพรวมถือว่าเยี่ยมครับเสียแค่เซตเดียวถือว่าไม่เป็นปัญหา เสิร์ฟเสียจะไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอยู่
อ่า เสิร์ฟติดนะครับแต่ว่าคิวบาก็ยังเหลือหก match point ครับที่ต้องเซฟให้ได้ เสิร์ฟมา ไอ้ตั้งมันสลาขึ้นออลมาตีติดบล็อกครับ
โอ้โห ก็ยังไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสอยู่
ครับ คิวบาเองก็จะพลาดไม่ได้เหมือนกันครับเสิร์ฟนี่ก็ต้องเน้นๆเลย อีกครั้งสลาบอลเร็วคราวนี้อัดซะเลยครับทัดดาวโอ้คราวนี้ขอเป็นทัดดาวบ้างครับ ก็เป็นไทยครับชนะคิวบาไปครับสามต่อหนึ่งเซตนะครับ ก็เก็บสามคะแนนไปได้ครับวันนี้ครับ ก็ พรุ่งนี้ก็จะลงเล่นกับทางด้านรัสเซียนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับก็ติดตามชมถ่ายทอดสดได้ครับทางทรูวิชั่นนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคิวบาอิตาลีครับในช่วงสองทุ่มครึ่งครับเหมือนกับวันนี้ครับ
ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของทีมไทยครับตอกย้ำชัยชนะเหนือคิวบาอีกครั้งหนึ่งนะครับงานต่อไปหินกว่านี้ครับต้องเอาใจช่วยทีมไทยในวันพรุ่งนี้ช่วง สิบแปดนาฬิกาครับ
เอาครับวันนี้ก็ การรับสดก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับคุณณรงค์ฤทธิ์ศรีวรเวียงผมนุ่นสอนเสียพันธ์ครับลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ